จังหวัดสุโขทัยค่ะ ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยนะคะ ได้มีการปล่อยคาราวานรถ Mobile พาณิชย์ลดราคามีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค เพื่อที่จะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของครัวเรือนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยค่ะ ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสุโขทัยค่ะ ทางด้านของนายสุภสรรสินชูศรีพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะ ได้มีการร่วมกันปล่อยรถ Mobile จำนวน 9 คันนำสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพ ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาด ไม่น้อยกว่า20%นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่ข้าวสาร น้ำมันพืช น้ำตาลทรายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำปลาแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะนำไปจำหน่ายที่จุดที่เคยประสบปัญหาอุทกภัย เมื่อระหว่างวันที่ 22 ขออภัยค่ะ จะนำไปจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายน รวมแล้วเนี่ย 5 คันนะคะ เพื่อเป็นการลดภาระค่าครองชีพ แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยครั้งที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นการดำเนินการภายใต้โครงการ ธงฟ้าราคาประหยัดนะคะ เป็นการลดค่าครองชีพของประชาชนตามนโยบายของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่ได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในดำเนินการ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศในพื้นที่ 38 จังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยนะคะ ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยนะคะ รถ Mobile คันนี้เนี่ยจะจำหน่ายสินค้าราคาถูกให้ท่านในระหว่างวันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
5 วันเต็มๆค่ะ ยังไงก็สามารถไปสนับสนุนกันได้นะคะ สินค้าราคาถูกมากมายรอให้ท่านไปอุดหนุนกันค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นสินค้าที่คัดมาแล้วว่ามีคุณภาพนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าถูกแล้วจะไม่มีคุณภาพหรือเปล่าหมดอายุหรือเปล่าอันนี้คือจัดสรรมาเพื่อที่จะช่วยเหลือจริงๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันด้วยนะคะ